เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova ครับ Last Day on Earth ครับ ก็ อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะฮะ เราจะบอกว่าจะไปฆ่าบอสกัน <laughs> อ้าวหิวซะอย่างนั้นอ้าวไม่เป็นไรกินแป๊บนึง คืออความเดิมตอนที่แล้วนะครับ เราได้ไปทดสอบการยิงบอสกัน และทีนี้เนี่ยผมหาของมาสักระยะหนึ่งแล้ว ผมมีแค่นี้เองที่ผมจะไปลุยกับบอสนะครับ มีปืนพกซึ่งสามารถยิงเข้าบอสได้ทีละหนึ่ง แล้วก็ปืนอ่าลูกซองยิงเข้าทีละสามนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะผมว่าไม่พอลูกซองมันน่าจะต้องเอาไปทั้งหมด สิบสอง สิบสอง กระบอกเลยนะครับ แล้วก็ยานี่อาจจะเอาไปมากหรือน้อยกว่านี้ก็ได้แล้วแต่นะครับ ส่วนวิธีการ craft จริงๆบอกไปหมดแล้วนะครับใน อี พี ก่อนๆนะครับ ก็พูดคร่าวๆกันแล้วกันนะฮะ พวกอของที่เราสามารถ craft ได้ที่เป็นเครื่องป้องกันนะครับ ก็แค่หน่วยสวาทเท่านั้นเองนะครับ ใช้ผ้าที่ผ่านการทอแล้วนะครับ อ่าแล้วก็ใช้เหล็กก้อนนะครับ เราจะทอผ้าได้ยังไงก็เนี่ยแหละครับ เราต้องมีโต๊ะทอผ้าก่อนอันนี้นะครับ แล้วใช้ผ้าสี่เหลี่ยมๆนี่แหละ ยัดเข้าไปมันจะทอให้นะครับ แล้วก็เหล็กก้อนก็เนี่ยแหละครับ ก็ใช้อันนี้นะครับ เออ นะ ซึ่งเคยสอนมาหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนจะทำยากระเป๋าใหญ่ก็อันนี้นะครับ เอาอ่าเบอร์รี่ไปแลกเป็นแอลกอฮอล์ แล้วก็แอลกอฮอล์กับผ้าพันแผลเนี่ย craft กลายเป็นกระเป๋าใหญ่ได้นะครับ ส่วนปืนหาจากไหนก็แลกจาก เอ็น พี ซี มาทั้งหมดนะครับ อ่า แล้วก็ เอ็ม สิบหก ผมไม่เอาไปเพราะว่าคือมันยิงบอสไม่เข้า เราเคยเข้า อ่า เราเคยไปทดสอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คือมันก็ยิงเข้าแค่ มันไม่ยิงยิงไม่เข้าเลย damage ไม่ขึ้นเลย เพราะฉะนั้นปืนพกเนี่ยจะยิงเข้าทีละหนึ่งนะครับ ก็ยังดีกว่าสร้าง damage ไม่ได้อะนะ แล้วก็ถ้าเกิดจะให้เราไปยืนแลกด้วยอาวุธระยะประชิดพวกเนี้ย มันฟันช้าแตกง่ายแล้วก็เข้าแค่สองแค่สามก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ผมเลยว่าจะใช้วิธีนี้นะครับ ก็คือเอาปืนพกยิงแล้วก็เอาอ่าลูกซองยิงนะครับ โอเค เราลองไปเลยนะฮะ ได้ไม่ได้ไม่รู้ครับผม ต้องมีลูกซองเยอะๆ จะได้คำนวณด้วยว่ายาเราเท่านี้โอเคไหม พอหรือเปล่านะครับ อะไรที่เราอ่าไม่ไหวนะครับไปกันเลยครับ วิ่งเลยครับ เออ คราวนี้เราจะได้มาฆ่ามันกันจริงๆนะครับ ดู item กันอีกครั้งนะฮะ หน่วยสวาทมาเต็ม กระเป๋ายามาเต็ม ครบชุด ชุดชุดนะ ไม่ใช่ซุด ครบชุดนะฮะ ถ้าซุสมานะ โอ้บอสกับบอสเถอะ ฝ่ายฟ้าเปี้ยงเดียวจบนะครับ <laughs> อ่า นั่นแหละครับ ก็เท่านี้นะครับ อัตราส่วนประมาณนี้ กระเป๋ายาห้า ห้าอันนะครับ เอาเท่าที่มาได้ เอามาให้ได้เยอะที่สุดที่จะทำได้นะครับ อ่า แล้วก็ปืน อ่า ควรจะเป็นลูกซอง สิบสอง กระบอกนะครับ ผมว่าน่าจะไหวอยู่นะ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะล่อให้มัน อ่า มาขอบๆแล้วสู้เลยนะครับ จะไม่มีการ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นดิ คือผมได้บอกว่าจะไม่มีการ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะ พื้นสั่นมาแล้วครับน่าจะด้านซ้ายเจอละ จะไม่มีการยืนแท้งนะครับมันยิงไม่โดนกันเองด้วยนะครับมันอัดผมเข้าสิบเจ็ดครับ ดูเสียงดิคือยังไม่แก้สักที <laughs> นะตั้งแต่คลิปที่แล้วใช่ไหมเสียงคือมันจะถ้าเกิดเรารัวๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ยิงนะครับมันจะไม่ยิงเสียงมันจะไม่ขึ้นว่างั้นเถอะแล้วก็จะเสียงจะขึ้นตูมเดียวเหมือนนิวเคลียร์อะไรอย่างงี้เป็นต้นนะฮะ โอเคครับก็ปืนพกก็ยิงไม่เข้านะฮะมาเสียเที่ยวหรือเปล่าไม่รู้ครับรอบนี้ ไอ้พวกนี้ยังคงมาอยู่ฆ่าไปเลยแล้วกัน เออ นะครับ รอบอสก่อน อ่ะเสียงดังอีกแล้วครับตกใจอีกแล้วมาแล้วครับ คราวนี้แลกได้ครับ โอเคกระเป๋ายาปรุงเดียวเต็มครับ ระวังแตกระวังแตกอาวุธอาวุธแตกแล้วกลับครับปืนพกพังๆยิงเข้าไปสี่สิบกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าปืนพกที่เลือดเต็มเนี่ยผมว่าน่าจะสร้าง damage ให้มันได้หนึ่งร้อยเลยนะเมื่อกี้ปืนพกพังๆใช่ป่ะ ได้ damage สี่สิบกว่านะครับเพราะนั้นต้องมีปืนพกสักสิบสองกระบอกก็ก็น่าจะเอาลงแล้วปืนพกสิบสองกระบอกนะครับ ใครที่มีสมาธิมากๆเนี่ยใช้วิธีการอ่าโบบะโบบะสลับการโจมตีได้นะครับ เดี๋ยวผมล่อมันก่อน มายังมายังพื้นสั่นแล้วครับมาแล้วครับ โอเค โอเคนะครับดูเลือดดีๆนะครับ โอเค โอเคเกือบตายครับ ผมนะ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ถือว่าอ่าผมพอรู้จังหวะการรีเลือดแล้ว ได้อยู่ครับได้อยู่ อ่ะก็เสื้อจะพังแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะยิ่งเปลืองยาไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยวเล่นไปนานๆเข้าเดี๋ยวมันจะยิ่งเปลืองยาครับ เอาละครับตอนนี้ใจผมเต้นรัวรัวรัวมากๆนะครับไม่รู้ว่าใช้เวลาเท่าไหร่กว่าจะฆ่าบอสได้นะครับนี่คือการฆ่าบอสแบบไม่พึ่งโปรโมชั่นใดๆทั้งสิ้นนะโปรโกงอะไรไม่มีนะครับ โบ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 บาโบบาโอเคเลือดเลือดเหลือสิบห้าแล้วยิงมันมีตัวแจม หนึ่งโอเคเลือดโอเค ขอโทษด้วยนะครับถ้าเสียงมันดังปุ้งปังปุ้งป้างนะครับเพราะว่ามันเป็นบั๊กของเครื่องผมเองนะครับ โอเคครับใจร่มๆครับ โอเคหมดโอเค เลือดมันก็ลดมาร้อยกว่ากว่าแล้วนะครับเสียปืนพกไปสามกระบอกนะครับ เอาวะต้องเอาให้ได้ครับ เฮ้ยอันนี้เดี๋ยวผมฟื้นเลือดแบบธรรมดานะครับอยู่ตอนสู้กับบอสเราค่อยกดกระเป๋ายาใหญ่นะฮะ เออว้าย ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเป็นการฆ่าบอสครั้งแรกในชีวิตของเรานะฮะ โอเคที่เดิม อืมมา ตอนนี้เลือดบอสเหลือแปดร้อยห้าสิบครับ ต้องดูต้องดูอุปกรณ์ด้วยนะครับ ถ้าเสื้อพังนี่คือต้อง ต้องกะเลือดใหม่นะครับ คือเราจะรอเหลือสิบห้าแล้วกดยาไม่ได้แล้วไง นี่ไงเสื้อใกล้พังแล้ว ต้องระวัง เดี๋ยวเราต้องดูนะครับ ว่ามันจะโจมตีผมเข้าเท่าไหร่นะครับ โอเค เสื้อใกล้พังแล้ว <laughs> ถ้าเอาเสื้อเสื้อมาอีกชุดผมว่าไม่น่ารอด นะ ไม่น่ารอด นะครับ แต่ถ้าเกิดเตรียมของมาคราฟอะไรเงี้ย โอ้โห รอบหน้ามีปัญหาแล้วล่ะ อืม รอบหน้าเสื้อจะพังแล้วนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราดูครับว่า อ่าจะโดนเท่าไหร่ น่าจะโดนสามสิบนะ คุ้นๆอยู่สามสิบนิดๆอืมโอเค เกิดที่เดิม ไม่ต้องพูดมากทำเพลง จะได้ยิงกันต่อเลยนะครับ ไม่มีตัวแจมด้วย เดี๋ยวดูนะฮะ เสื้อน่าจะพังละ ไกลละ โอเค โอ้ โดนห้าสิบ โอ้โห โดนห้าสิบ โอ้โห เสียดายลูกซองมากๆครับ อันนี้เป็นอุทาหรณ์เลย ปั๊มยาไม่ทันนะ โดนห้าสิบ อันนี้เป็นอุทาหรณ์เลย ใครที่จะมาฆ่าบอสตอนนี้นะครับ โอ้โห จบเลยความฝันของผม แต่พอจะคาดคะเนได้แล้ว ว่าถ้าเกิดว่าเราจะมารอบหน้าเนี่ยควรจะเป็นยังไงนะครับ โอเค อันนี้เป็นคำแนะนำของผมก็แล้วกันนะฮะ ถึงแม้ว่าคลิปนี้จะเฟล แต่ก็น่าจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเตรียมการมาได้ในระดับหนึ่งแล้ว คือมันต้องมีชุด นะครับ ถ้าไม่มีชุดอย่างที่เห็นนะครับ โดนโจมตีห้าสิบ เพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้วิธีอ่า เอาเอาต้องเอาไปแต่ลูกซองแล้วล่ะ ถ้าเอาอย่างอื่นไปด้วย ผมว่าไม่น่ารอดแล้ว กระเป๋ายาก็ เอาไปประมาณเท่าที่ผมเอาไปเนี่ย ผมว่าโอเคยืนไหว แต่เราต้องเอาของไปคราฟด้วย เพื่อที่จะ ลด damage ลงไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง คือเราโดนตีสองครั้ง กดยาหนึ่งครั้งได้เลย นะครับ คือแล้วหรือว่าเราจะ craft ของชุดสวาทไปสองเซต อันนี้ก็แล้วแต่ คือแล้วแต่กลยุทธ์ นะครับ เพราะฉะนั้นตราบใดที่ระบบ อันนี้ฟันธงแล้วนะ ตราบใดที่ตอนนี้เนี่ย ระบบยังไม่เปิดใหม่ รถรถยังใช้ไม่ได้นะครับ เรายังไม่สามารถหาทรัพยากรระดับสูงกว่านี้ได้เนี่ย ไม่แนะนำให้ไปฆ่าเลย เปลืองมากๆนะครับ เปลืองจริงๆนะ เพราะว่า กระเป๋าใช่ไหม เราถูกกำหนดด้วยกระเป๋าจำนวนเล็กน้อย และเอาของที่ดีที่สุดไปตอนนี้ไม่มีทางที่จะฆ่าบอสได้เลย สรุปไม่คุ้ม นะฮะ ไม่คุ้มจริงๆนะฮะ ไม่คุ้มจริงๆนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นการ confirm กันแล้วกันว่าในปัจจุบันตอนนี้อย่าเพิ่งไปฆ่ามาเลยครับ แล้วก็จะเสียดายของแบบผม <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เป็นไว้เท่านี้กันแล้วกันเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่จะไปล่าบอสนะครับสำหรับคนที่ใช้ mod ก็ แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมใช้ด้วยความสามารถตัวเองล้วนๆครับ ก็สำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับ